บอกว่าคิดว่าจะไหนสิมาว่าให้เฮา
อันนี้หนูพูดเลย แล้วสิ่งสำคัญคือหนู บอยด่าหยาบคายอ้าวแล้วพี่เป็นพี่พี่ไม่โมโหเหรอคะ สมควรไหมล่ะคะ
พี่ต้อย
เป็นดาขนาดนั้น
ด่าพ่อด่าแม่ข่อยนี่ข่อยต้องยอมติ
พอเยี่ยบอยแล้วเป็นคนที่บ่ยอมอย่างกับ พ่อกับแม่เราอยู่แล้ว ด่าอย่างกับด่ามาด่ากับเรานี่ก็ด่ามา
ผมพิมพ์ไปดีๆเอื้อยเจ้าคือว่าให้ผมแนวนั้น พอนั่งเห็นของความผมนั่งกับ ใส่เลย เป็นสิทธิ์ของกู เบิ่งพฤติกรรมของมึงพ่อแม่มึงบ่บอกบ่สอนตีอีหยังสั่นจังซี่เบ้าไป ป้ายผมอ่ะ
หนูบ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นจั่งใดค่ะชีวิตผู้ใดสิเป็นจั่งใดแต่สำหรับพวกหนูเนี่ยคือเว้ากันมา เฮาสิบ่เป็นจั่งซั้น
ผู้ใดปล่อยให้เลดี้ ย้ายเลดี้สวีเดนนี่มีอำนาจผมถามแน่หรือว่านั่งรู้สึกไปเองแล้วนั่ง ฮึกเหิมไปเอง แกฮึกเหิมไปเองหรือมีใคร ให้ท้ายแกหรือเปล่า
ฮึกเหิม
ฮึกเหิมไปเองหรือว่า ฮึกเหิมไปเองหรือว่า เล่าเป็นของเล่าแบบนั้น ผมอยากรู้
บ่ฟ้องจ้ะบ่เป็นหยัง สั่งไป สั่งมันบ่
ที่ไปฟ้องยังเสียเวลาให้หยัง
หนูบ่เสียเวลาธุระหนูบ่ได้อยากได้อิหยัง
ฟ้องมาหลายแล้วเราก็เห็นมาหลายแล้วไผสิฟ้องก็ฟ้องกันโลด
จริงๆเฮาเป็นคนโคตรที่แบบ คนมาบอกให้เฮาก็หลายเด้หลายเฮาบ่ได้ว่าหยังเลยแต่ว่า มื้อเนี่ยคือแบบอยู่ดีๆก็แบบยกตัวอย่างมาแล้วก็มาเว้าถึงพี่บอยจังซี่อันนี้ก็บ่ถูก จ้ะอันนี้คือมันบ่ถูกอีหลีก็เลยรู้สึกว่าก็ฟังมาบัดนี้ ก็จนเว้าว่าแบบ ก็เป็นหยัง หยังจังซี่นะก็เป็นฟีลแบบมั่นใจจังซี่นะก็เลยแบบเอ้า แม่คือแบบแม่ก็ต้องใจเย็นนิดนึง แม่ต้องแยกแยะนิดนึงว่ามัน บ่ได้เกี่ยวกับพวกหนูแม่ ไม่ได้เกี่ยวอีหลีอันเนี้ย ถ้าสมมติว่าพูดถึงเรื่องถ้าสมมติว่าเนี่ยวันนี้มันผ่านไปถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็คือจะหัวเราะแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันตลกอะทุกคนหนูว่ามันตลก จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกหนูเลย แต่พอเราออกแห้งมาแล้วบัดนี้เขาไม่ได้เกี่ยวเนาะสู แล้วบัดนี้ในความหมายของเขาคือเขา ห่างบ่อยากยุ่งนะแม่ เขาก็เลยบ่อยากเขาไปยุ่งแม่จ้าเข้าใจบ่จ้าคือเขาบ่อยากเขาไปยุ่งแม่แต่ว่าเขาก็ให้กำลังใจสองคนอยู่จังซี่แม่จ้าแต่ว่าแบบ เขาบ่ได้อยากยุ่งแม่เราเป็นหยังก็ต้องดึงเขาเข้าไป บัดนี้ก็ด่าเขาบัดนี้นี่อันนี้ล่ะคือประเด็นที่ว่าเป็นหยังก็ต้องมาพิมพ์แล้วก็ต้องมาไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้
แม่ไม่เขาอยู่ไหน
อยู่ในนี้ไม่มี ในนี้ไม่มี ถอดไปไหน ไม่มี นั่นล่ะ กะเบิ่งคำเว้าลองติล่ะ แล้วด่าเนาะ หนูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับใครสนับสนุนหรอกค่ะสำหรับหนูนะ สำหรับศิลปินเองอะสำหรับน้องเองอะ หนูก็ว่าปฏิเสธไม่ได้ที่น้องเขาจะต้องแบบเลือก FC ก่อนเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีอะไรเขาบ่ได้มีผู้ใด เขามีแค่ FC ที่ให้กำลังใจเขา เพราะฉะนั้นมันก็บ่ได้แปลก แต่เขาต้องเงียบนิ่งที่สุด เอาง่ายๆเลย เรื่องนี้นะ ว่าสิบ่บอกว่า ผู้ใดนิ่งอ่ะผู้นั้นชนะ นั่นล่ะมันก็ซ้ำนั่นแหม คือสำหรับน้องอ่ะค่อยเข้าใจ เขา เอื้อยกับเข้าใจในมุมเล่าอ่ะเข้าใจบ่ บอกยากมันเป็นเรื่องของผู้ข่อยแม่นี่ ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจกันทุกคนค่ะหนูกับพี่บอย มาแล้ววันนี้ถ้าเกิดพูดอะไรที่ไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยค่ะคือจริงๆ พี่บอยแล้วเป็นคนเซนซิทีฟกับเรื่องครอบครัว ไม่อยู่ไหน
เดี๋ยวคนใช้ไมค์อันนี้ก็ได้ ไม่รู้ว่าไปวางไว้ไหน
แล้วมาที่นี่เราก็ค่อยมักผู้ใดมาบอกให้ลองสิอยู่แล้ว
ปล่อยด่าเขาก่อนเขาเลยด่าขึ้นพะนะ
ข่อยบอกซื้อได้ข่อยบอกตรงๆบ่ให้ข่อยบอกตรงๆบ่คนเนาะมันมีปมด้อย
ว่า
เจข่อยบอกบ่ ผัวข่อยแล้วมีปมด้อย คือเรา อยู่นำแม่เรามาแต่น้อย แล้วเราอ่ะบ่เคยมีผู้ใดที่แบบ เข้าใจในชีวิตของแม่เรากับเราเลย แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่น่าสงสารมากๆที่ว่าเป็นอย่างที่เราพยายามทะเยอทะยานจากของอ่ะให้มันมีมือนี่ เป็นอย่างเราคือรู้สึกว่า ไม่แย่นั้นว่าออกมาแล้วมันมีปมด้อย เพราะมันเหมือนแบบ เฮ้ย มาชนปมด้อยเราทำไมวะก็ในเมื่อ เราก็ไม่ใช่คนที่แบบ ได้รับโอกาสดีๆอ่ะ แต่ก่อนอ่ะเข้าใจบ่ ผัวข่อยเราเป็นคนที่แบบสู้มาโดยเจ้าของ ตั้งแต่น้อยแหละ แล้วอยู่กับแม่เราสองคนกับยายสวย บ่มีเงินบ่มีข้าวกิน ก็ไปอยู่วัดจังสี่แหม่ จนสิฮอดมื้อนี้นี่ถามว่า อยู่ดีๆสิมาดูถูกกันจังสี่ติ กว่าสิพานี่หยังมานี่
คอยยืนยันเด้อคนที่ไปคอมเมนต์ว่าข่อยด่านางก่อนนี่ ยืนยันเลย มันด่าผมก่อน
แล้วข่อยถามว่าจังผัวข่อยนี่คือสิแบบว่าเสียวอหย่างอีกเขาไม่ได้มีอะไร เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันพี่หนูบอกเลยมันไม่เหมือนกัน เจอมาไม่เหมือนกันหนูอ่ะโชคดีที่หนูอาจจะไม่ได้ลำบากเหมือนแก แต่หนูก็เจอคำสบประมาทอะไรมาเยอะเหมือนกัน หนูก็เจอ อะไรมาเยอะเหมือนกันก่อนที่หนูจะมีวันนี้ แล้วทำไมพี่ถึงจะต้องมาตัดสินว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ยังสิบอก จะเอามาล้อเล่นใช่ไหมเรื่องแบบเนี้ย มันไม่ตลก นี่คือเหตุผลว่าอ่ะเอามาใส่ล่ะนี่คือเหตุผลว่าเป็นอย่างข่อยคือต้องเอาลูกมาเลี้ยง ข่อยบ่อยากให้เขามีปมด้อยคือหมู่ข่อย แล้วค่อยจะต้องจำเป็นจะต้องไปคิดถึงเรื่องคนอื่นว่าค่อยจะต้องทำให้ชีวิตเขาตกต่ำหรืออะไรยังไงหรอ ไม่เกี่ยว ไม่จำเป็นอ่ะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยไม่ว่าจะชีวิตใครก็ตามแต่ ชีวิตบิ๊กหรือชีวิตพี่แพรว หรือชีวิตใครก็ตามแต่ ค่อยรู้สึก ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน สิ่งที่ทำให้ได้กำลังใจ แฟนคลับพี่แพรวและแฟนคลับบิ๊กฟังนะคะ ไม่ได้เกี่ยวค่ะ เพราะทุกคนที่อยู่รอบข้างบิ๊ก ทุกคนที่อยู่รอบข้างพี่แพรวบางที ก็เป็นเพื่อนนี่เหมือนกันก็สนิทกันเหมือนกัน อันนี้บ่ได้บอกให้เจ้าของดูดีแต่มันคือเรื่องจริงเราอยู่ดีก็บ่ได้คิดว่าสิ มาได้เว้าอีหยังจังซี่แหม เอาไปเอามาก็คือแบบ ก็ต้องได้เว้าจังซี่ติ ไม่เป็นไรค่ะพูดไปเลย
ผมบอกให้นั่งดึงเขากล้องบนดอกคันนี้
พูดไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรื่องหยังอยากเว้าบอกให้นั่งดึงเขากล้อง
พูดเลย ช่าง
สิไป มาหยังบ่แม่นพ่อแม่นแม่กูสิมาบอกได้จั่งใด มีสิทธิ์หยังมันเป็นสิทธิ์ของกูที่สิว่าให้คนอิหยังประมาณนี้แหม
ส่วนเรื่องที่มันเป็นต้นกำเนิดอีหยังอันนี้เฮาบ่รู้เนาะมันคือหยังมันข่อยก็อยากรู้นำเจ้าหั่นล่ะข่อยก็อยากรู้คือกัน ข่อยอยากรู้คือกันแต่ว่า ข่อยก็บ่รู้น่ะแหม เสียข่อยเว้าจังไดบัดนี้ แล้วคือทุกคนแบบจะตัดสินเหรอจะตัดสินเขาไปโดนแบบนั้นเหรอมันก็ไม่ใช่ โอ้ย เฮ็ดงานกับเงยบ่ยังหรอก
อันเว้าอยู่นี่สิหาเรื่อง
เว้าเรื่องเจ้าของ
เฮาว่าเฮาด่าก่อนนี่บัดนี้ตอนนี้ประเด็นนี่คือตอนนี้กำลังหาพรรคพวกกล่าวหาเฮาว่าเฮาด่าก่อน
อ๋อ ในไลฟ์สดใช่ไหม่
ใช ผมพิมพ์ไปดีๆเอื้อย
ถ้าจะไม่พูดถึง
คือว่าให้ผมแบบนี้
ถ้าไม่พูดถึงเราเราจะด่าทำไม
ผมบอกแบบนี้ แล้วไม่ได้ด่าด้วยก็พูดดีๆ
เราจะไปด่าได้ยังไง
เราบอกว่าเอาเข้ากล้องได้ไหมถ้าจะเคลียร์กัน
เอาจริงๆไหมเรายังไม่รู้เลยว่าเขาไลฟ์สดว่าเราอะทีแรกอะ เรายังไม่รู้เลย
เอ่ยชื่อด้วยตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยตั้งแต่ก่อนเราเข้าไปด้วย
มันเกี่ยวอะไรกับเราอะ เขาว่าพี่บอยด่าเขาควายก่อนอุ๊ย
เขาอยู่ในเหตุการณ์
แล้วอยู่ในไหลไอ้บอยแล้วเหม็นใจหอนโปดยายแล้วท่าน ด่าแล้วคือความหมายคือเหม็นแล้วบ่ด่าแล้วก็มาบอกหอดเฮาก่อน มาบอกหอดเฮาแล้วมาบอกว่าเฮานี่ไปเข้าข้างเขาแต่เฮานี่คือมันบ่แม่น
แพ้ไปเรื่อยแพ้ไปเรื่อย
โอ้ย เสียผู้เดียวมาตัดสินมันตัดสินบ่ได้ดอกเพราะว่าต่างคนก็ต่างเสียความสบายใจของเจ้าของคือเก่า อันนี้บ่ได้เข้าข้างไผเด้แต่ว่าเว้าถึงว่า เกิดอีหยังกับกูวะนี่ งง เขาบอกพ่อบอยมาด่าเขาก่อน ยังพูดอยู่เลย เปิ้ลแม่น้องขวัญ จริงๆอะค่ะการที่จะพูดถึง ประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูเชื่อว่า มันมีคำพูดที่มันดีอะค่ะที่แบบ มันไม่ต้องไปพาดพิงถึงใครนึกสิแม่ซึ่งเขาก็บอกเขาอาจจะหูอยู่ในใจล่ะ เอาไงเนาะอาจจะหูอยู่ในใจว่าคนเนี่ยเป็นคนที่แบบ แม่งมีปัญหากันแน่ๆเลยหรือยังสิแต่ว่าเวลาที่เราออกมาไลฟ์สดอะค่ะ ถ้าเราจะสร้างคอนเทนต์อะหรือว่า เราจะพูดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเลยเราอาจจะแบบ อาจจะยังไม่พูดก่อนก็ได้ ก็ต้องรอให้คนในเม้นต์ในไลฟ์พูดก่อนว่าใช่คนนี้ไหมแม่อักษรย่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยสิบอกออกมาบอ แต่อันนี้ก็คือ จริงๆอ่ะแอนขึ้นแอนไม่ได้ขึ้นฉากเนาะแอนก็อยู่บนรถ แล้วคือสัญญาณเน็ตอ่ะมันเล่นไม่ได้เพราะว่าขันมาวงไงมันจะเป็นทั้งสี่ แล้ววันนี้พี่บอยอ่ะคือเล่าลงฉากมา แล้วก็แบบว่าแล้วก็ศูนย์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 ขึ้นมาคือแบบว่าแล้วก็บอกว่าป้าเนี่ย บอกหอดเฮา ก็เลยงงว่า อันเอา คือสิมาบอกหอดเฮามันบ่ได้เกี่ยวอีหยัง บัดนี้พอขอไปฟังเนาะขอไปฟังก่อนเด้ก่อนสิเม่นนั่นก่อนสิเม่นศูนย์นั่น ขอไปฟังก่อน แล้วบัดนี้ก็เลยพิมพ์ไปคำแรกว่า เขากล้องแน่ เขากล้องแน่ครับประมาณว่าเขากล้องแน่ แล้วก็บอกว่าสิเขากล้องอีหยัง โน่นนี่นั่นเอาขอไปมึงเจ้าใจศูนย์ ใจศูนย์มาคอยถามก่อน บอยโกรธบิ๊กไม่พอใจบิ๊กที่ไม่ซื้อที่ดินของบอยที่ดินของบอยอยู่ที่ไหน ที่ดินของบอยอยู่ที่ไหน บอยไม่มีที่ดินในขอนแก่นแต่สารคามน่ะ เกือบหมด
เว้าไปเนาะ
ขอนแก่นเบ้าไปทัวไปถีบเนาะมู่เจ้านั่นคือมู่เจ้านั่นคิดไปหลายเนาะ
มันเป็นจินตนาการสูงให้
บอยเลยย้ายมาฝั่งแพรวพราวไม่ซื้อที่ดินพะนะ บอยเลยโอ้
จินตนาการสูงอีหลี
ให้เป็นอิหยังกับเป็นแล้วจ้ะขอโทษเด้อ ขอโทษหลายๆว่าข่อยบ่มีเงินซื้อที่ดินขอนแก่นปานนั้นดอก แต่ข่อยยอมน้องมันซื้อได้ข่อยยัง ข่อยบอกซื่อๆพวกข่อยบ่ได้มาอิจฉาคน พวกข่อยยินดี ต้องให้บอยให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านคนเดียวมั้งคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้ด่าไปเลย